Thank <music> you. เราวินนีแล้วแต่มีบุญญาเฉลี่ยต่าเลือกดขีเส้นวยตนี้นะโชคเจอผมมุดเฉลี่ยว่าเปโพวาโพผ่านดอกนาตาโกเด็ดนะและทีนี้เราจะคิดได้แบบขาดเลืตากระโดดลยสระเราจะคิดได้เราตากระโดดลยสระนะดอตาลาก็เจอเลืเกิดพลาดออกเริ่มมุขเราเลือกขูเราตากระโดดลยสระตาพลาดเริ่มุขดอเล่าขูตาลอยสั้ตาจะมีจระเข้นะเริมมนิคิดตรงนี้แต่กระจสุกีแก่แฮเก้เนาะก่แฮเก้ นาะต่เล็กๆเฮเก้จาเฮเก้เน <Lord currently, S 3> ี่ยแต่ป่าแต่จีแตจวบเลลิจเจียปุลือตักโตดอแต่จีแตจวบลิเจนี่เลยเต่เลยจวาเลยจากล้อนอกเือเดคกือไดจากโควิเกอคนนนเดาโควิเกอแเล็กใจสุขิจเจียลิจเละก็ใจสุขนี่กเฮเก้ดีบอดีเนาะแต่เฮเกคีบรอดอเนี่ยมีอะรแต่เฮเก้เหรอบากร้าขุพัวขุพระพ่อเรดอพระเอือขุพระ

নহ'লে তাচিনি চিনি চালে চা যোৱা খুনি পামা ল'বালে থাব যে ন টাব টাবা ন পামাৰ ল'বালে টাব বৌটি হ'লে পামাৰ ল'লে বুটাগে গে বুটাকে বনাই যোৱা নযুঠে বুটাকো খো বুটাকো বনাই যোৱা নজুঠোঁ যোৱা নজুঠে যোৱা নজুঠো মিঠা বিৰাট তাহি জোঁৱে চালে যোৱা বাপকা তাছো তাচ তামৰ লকচ ঠোল হৈ যোৱা কথা ধৰ তাৰ আকৌ

လောထာဘူနာတေပြပတ္တေနောဇေနောဒါလေဘူထထတာလေပောစမီနေမုထတူပြိညိုင်ဘူထတလေစေမီချနေမုထတူမိတ္တောပောစမီမခဒတေဖောလေပြနေပါမှာဘုန်ပါ हि နေစေမီပောဘာလဘူရပတ်ခောထောပမာဘူတနေမုရတေလလေ ဖိပြညာပြညာဘောနဲ့ကပတလေးတေဝဒိเทวดาမုခလူတဲ့နိအကေမုခလူထဘတလေမုခလူထဘလေ좌ဝရတန်နေမ ూర్ ခနိနော်တန်လူနေမုန်ပမာလေတန်လူနေမုန်ပလီရဘနေ జగ နမုန်ထတလေပခချာ좌ဝနော်တော်ဩရာတေခလေတမမူဒလေတောဖထဖိုရတေပချေနော်မဘူတာခိလပရေချေနိကင်မာစီအစေမဘူတာခိလပရေဘနိကင်မထောထောမဘူဒလေတောဖထဖို ทับบุบเศนเนปองค์เกอามเกามเกบาลเลปตสุลเปตฮิลาวุสัลเลเพเนปนิบวน้อเลตพุทเมเกเลเปียเจ่เเจมเกเปียบอมเลทูมเกเจ่มเกอทูมเกตาเร็จภานิปมบุัเรียกมาเปะการัลเลปะการเนกูมูบาลเลไตฟีจาวปุนนมาบุดั r เล่ตา a ตามาบุตาพาหนบูบเดรีเสว มาบุตรภลหุนี่บุบาดเดสว่ามาบุตรภลาหนี้นี่บุบาดเดดเดิอันนี้มาบุระทาวทาวบ้งเบื้องฮุษเลยวเพ่ปัจจันเนียาเสเหลือเปลจเดอมที่เจอจนี้ตบเเลตบัดเดดออันนียววิดาีอัสะเดี๋วเลยจะหน่ากระจทจากาแ่ว่าเลก็ช่วลกลุกนลุกแหร 이사르아크로포카우코포나파코포레비다니에아타미마네재무콜루미카에르무콜루니리차지기테파베네시냐니타말로네베나세프아코돌라드네플라노테르푸네테베무콜루미카에무콜루드푸네메무콜루레아트로카미콜리아두사미콜리마네타다섬렌레르보초토카미콜리아코루시페 มาลูซิเฟนเนอลูซิเฟนเนอล่อเรือราบูบัดชินเหาะมาวาเนอว่ะเนอหรือมุขลู่มีใครเนอมาเนอมุขลู่เออมาเนอแต่เออแต่สองมาเนอมันก็ดีนอโอ้ดีพอดีได้มุขลู่กาเบรียกาเบรียมุขลู่พูดในนี้แกมุขลู่คนเลือดดื้อสิเนี่ยมูมาริยเลยวิจารว่าเคยรอเลือกบางแกแต่โอเคขอแก้มหมกแกเครียมหมกนอแกแต่โอเคขอแก้หมดเลยเขาจัดจ่อ แตม่มาจายเล่ในนี้มีปมุนการเล่าบางจารวาสัลนมีปามุนนอลาจอชีคนหนึ่งมแกแต่วิเคราะห์เคียมดนี่คนนี้แกมุขคนรู้านลึสิ่ญาตากลโจหรือหม่มาเรียเลากบาแกเคียมดวันนี้พุธได้มุขคนร้ราเฟมุขคนรุราเฟเนี่ยแกมาเจอปอกุโพอันแลตตาเกตาเมื่อกี้พี่ตาเมื่กตามบายอยู่บาบอตาก็ตาแขอญบีวัเนีมุขคุรุเขาก็เปิดเชรก็ือกิามาปุมมาเพลียวตัวเมาเอเลือกพญานนี้นี่มุขคุรู้จก พ่อเนี่ยู้นี้อันจูาเวเล็บเลยเนี่ยก็จามารถเจอพระเมรีก็จาว่าก็ตัดทีตัดโตตักิ่าว่าทวกว่าทววิธีกคือจาราโตเชอมาเชอพระมาเราดับไเลยราดบไอ้จามาเชก็เล่เล่แต่ทีนี้เนีคำเ่าเดิเน่ยพราเล่วิดานีดเล่จาาคือเราม่ขูมุนคนม่ขูรลเนี่ยให้เรามาเชอโคโพ ตนตาโตาก็ตาแค่ตนาตาคลีตาสูสตาโป๊ะโยเาะนอเลมุขปูให้เราเลีขุดิ้สอกมาปุเพลมาเจอพะโุปูนอเอาคนเลตินิยายเกตาสุระสดลืมีเลือบกอเลือต้มอปูนอเลี้ตาเฮกีบาเปิมามิกีตาโตจมาเจอกามิกีเดืมีนอเอาเลีลิตรปร่นี่จรินีลิตาปรนเฉลี่ยลก็เลจอลูกแค่นกให้บรูพัวตาปรนอแต่ว่าลาูตาโครู้าตามาบุลุทอตมเลทุดัเดบบาบะา တလူရတမဘုံနေဒီခက်ခိဘာထူဖာဇလေပကုပုမမဲမခင်းနိဘတာချိုကြီးချွါလည်းချမ်းဇွာခင်းနိဘတာဆာညိုရီတားဇွာခဲဇကဘုတ်ကဘာစကတာမီဘာကချမ်းဇွာဆာခွချာဇကဆာညောပါတာမီဘာကချမ်းဇွာဆာခွချာဇကမချွကနော်ဘာချတာခူတာဖော့တဲတက်ခွီတာစူတောဆလုမီယုန်ိခချမ်းဇွာနိဆာညောပရအကွီပရချာတမချွပါထဘူနော်တေပနေနတပလူတာခူခချေစုခရီမီဝပလူတာခူဝခူရောနော် มันด้เลยก็จะยกกิปาลิตาขัวโคเป็นเรื่องเวลือทนอกจาราเวเน้ะเลือดเลนีปาลิตามาบุลิตปรมาเลตาโพตากะเนาะเป่ไม่ต่ลิจเจิเลอ่อจกาอจวเบเน้ออเบลือเลาพโพกโพหรือเลืตาตาบตาสัตตาโเนาะจอยิกาเป็นเน้เลือจมโมเสจโวจออับราฮัมโวเลือวิเสีภาโวเลือขีเลือเลนี่อเวลือลมาบุลเลฉาโพกโเนาะชาโพกโนำมาดีและ

เรื่องปัญโจนี่เนี่ยเอาดินี่จอะายญาเนี่ยมาจะแค่จะปรือเปล่าอไม่เล่าตาลุตลาเสพเนี่ยรก็ลอจาลอจาเนาะอะทีนี่ทอสุนีพรีไเลาฮินเลวนีีคือพรีบาพีเร่พรีวาเกไปฮิโพกอพัติโพกโปเลเต้าตาชบุดิสเล่อทอดสุ่ยเนี่ยพดีเวเนาะอันนี้ก็จสุกยันจาจะแบนือสเลเตามัโปเลอ่นอกจาแบนหือตาเกตตา အကေဆာတန်လူထန်တမမူခဲလေအဂိုနအနောချာဝဲစက်ကေတလူချ၄ဆတလူချတော့ဝက်တူစီဆာအဆူနီဇွာလအစီလီနောပါဆွိဖိုဖောပာလေဘောလာဒါဆွိဇွာလလဲဆွိနီဘကလဲဆွိတော့ချိ Sui tiochki, sui le thuu kui pata debaasii, maa pouple pata debaasii. A kone ke che su kri ya ta maa bulu to, ke che su kri ya ta maa bulu to luja sa le, ta maa bulu to le. Paa ke tsa zwanee, mui me taa sii khuu kuchi khoa kee, paa ku poa ta debaasii, maa kuchi khoa paa ku muññi khíkito tó. โจกุยปาระเดบอปวาเฮตาเชตอฮิราชตอไหเวลานอจรอเดบรานีมุดินคหนิเอกเลลกสะมุนินคตปจลสะมุนเคเคเคแบกจวาโฟลีนอเตปกาญยอมาคะเลกเจสุกีเตสุราซอเดนกวาเลอมกโลภิลากโลภินออะโหนินิชาโลเท အနယ်လမြန်နိကတောတာကမာစတင်နေမနတာချောတာကတော့နေအကမဖဲခလေပတ်တစီညာတော့ကပါနော်ဘခလေတာချောတာကတော့နေနေကကျေစုကိဒေးနေတဲ့ကောမတကုဒောနေနော်တကုဒောနေမေလာအအဒေဒော့ဘောတော့လာတော့ဂျာရောနေလာတော့ဂျာရောနေဒဘောရလာဂျာရောနေအဖလာတော့လဲတာကိုချောတော့ဟေတူလီကကျေစုကိနီအကွာလာတဘတ်ဲလဲစေဖို့ဘာပိုလတဘတ်ဲလဲတာကိုတာဘိုဒီစကဒူစီညာပကူပိုစဲ နော်ခေတ္တစက္ကရလေပလပပပကျလေပခရညတော့မုညကွာဘက်ယောနော်ကွာဒရတီနီယတမဆာဒီလေ ठीखे ပ္ချမဆာလေဂရိစောကမဆာလေလေပစီညာ ኦ တီတနော်យေတလက်တေကွာညောနကွာတာဘလက်တာခ ोटा ဘောတိစလေအကွာညောကွာဒရက်တကုဆာတကုဆာမြေခေအေတေနာဆာမြေခေဆဒွီဆာမြေခေနော်တလက်တီနီယယာဆာမြေရလာကောဒီနေ့ကမြေ ठीखे ပ္ချမခိုထင်းအာလီနီကောတီ နော်တင်းတိမ်ရိုင်းမယ့်အလားကြောက်ခင်းရဆာမယ့်အလားကြောက်ခင်းတဲ့ပဲ ठी ခဲဗျာမြို့ခေါထင်းကအလားနီခေါနီက โชคดีจิเนาะโน้อเาเริมมาดินใหญ่เขบาที่ป่าไปเชิมูลาเรปุยโพแวพก็ดีกะกาเลยอดกนาตาโอซีเมเกบุเมะเกอเลื่จบาจาเกอมเกเดลเลดกอแบบเมะเกเลื่ดอกนาตามุาดินใหญ่เชเกอชว่าชเกชวาเขบาที่ยวปาเร่อก้อแดดก็ดูก้เธอกูชูเคลก็เบมิซับี้มันน้อแก่ปุย้ตาชูตาชาปุยตาก็ตาแคร์ปุยพลีปุยแวก็ดีกะกาเลื่อโเ้อบเมะเกอบุเมะเกอพ ဟိုကျန်သွားကချုပ်ချူလာဘောက်ထမိုလာတမပူမပူဖိုကောကဒဲဘာမင်းဘာคือသောဘိုကောဒဲလကချတ်ဝတ်တချူချူဝါအတိတ်တကွာတခုဇာပိုကောဒဲနေတ်ကေ